ทุกสิ่งทุกอย่างคือคลื่นความถี่ มันคือพลังงาน คุณจะไม่ได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็นเท่านั้น สภาวะที่คุณต้องการเงิน จะต้องหาเงิน มันคือสภาวะที่ขาด เมื่อคุณขาด คุณก็จะดึงสภาวะที่ขาดเข้ามา แต่เมื่อไหร่ที่ใจคุณไปถือครองจำนวนเงินที่คุณต้องการแล้ว ถึงแม้เงินจำนวนนี้มันจะยังไม่เข้า แต่ใจคุณอยู่สภาวะนั้นแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่เงินจำนวนนั้นจะไม่เข้ามาหาคุณ เพราะคุณจะได้ในสิ่งที่คุณเป็น เมื่อใจคุณเต็มแล้ว สุขแล้ว ขอบคุณแล้ว เงินจำนวนนั้นมันจะหาทางเข้ามาหาคุณ จำไว้ว่า อะไรก็ตามที่คุณรักคุณชอบ ที่คุณต้องการ สิ่งนั้นก็ต้องการคุณเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างคือคลื่นพลังงานที่จะดึงดูดเข้าหากัน คุณต้องการอะไร สิ่งนั้นก็ต้องการคุณ